สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา โปรโมทช่องของลุงพีนะครับ วันนี้ผมจะแอบนะครับทุกคน นี่ครับกด ของลุงพีเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเกม Minecraft มันเกม GTA มากนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดู ช่องแรกของลุงพีกันนะครับทุกคน ก็เป็นอะไรดูกัน ก็คือ เป็นการ์ตูนแบบนี้นะทุกคน แล้วเราจะดูอันไหนดีครับทุกคน ผมอยากได้อันเนี้ย ดูกัน
ทำอะไรอะหมอ อ๋อ ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวหมอจะใช้นาฬิกาเนี่ยทดสอบความไวประสาทตาคุณ
โอ้โห นาฬิกาสีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน
เดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับ
ไม่มีปัญหาหรอกหมอ เดี๋ยวขอเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับ ประสาทตาผมไวมาก แสงเร็วๆเดี๋ยวจะหาว่าผมมาจะรังแกหมอ
พร้อมนะครับ
ไป
ลอย เอ้ย อ่านี่เรื่องเร็วแรง เอาเครื่องบินช่วยด้วยช่วยด้วย และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์
Yeah, yeah, yeah! I got it, I got it! Oh!
แกมันอ่อน แกแหละอ่อน มาสู้กัน
ร้อน เบอร์3สิ ทำไงดีอ่ะท่านปุโรหิต
พัดลมพะยะค่ะ
มันดียังไง
เราจะเปลี่ยนกันนะทุกคน เราจะจบกันแค่นี้ทุกคน จบกันนะครับทุกคนบ๊ายบายช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเจอกันนะครับ
ลุงอย่าไม่ลุงผมผิดไปแล้วลุง ไม่ลุงผมผิดไปแล้วลุง